สวัสดีครับคาร์ไบท์โปรดักตรีวิวอีกสักหนึ่งคันนะครับวันนี้นะฮะเราอยู่ที่โรงงานคาร์ไบท์โปรดักต์นะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับอันนี้เราทำหุ่มเบาะแบบสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมนี่ครับหลังจากทำแล้วออกมาเป็นอย่างนี้คันนี้เป็นรถยาลิฟท์ประตูนะครับทำสวมทับไม่เสียเบาะเดิมข้อดีของสวมทับคือวันหนึ่งไม่ใช้ถอดตัวสวมออก นะฮะของเดิมก็กลับมาใช้อย่างเดิมได้นะฮะแล้วก็เรารับประกันปีแตกนะครับปีแตกบางรอยเย็บนี่นะครับต้องหมดตู่3สามปีเลยอันนี้เย็บแบบ VIP นะครับสีแดงรือว,ว่าสีวายแดงนะครับอันนี้ก็เรียกว่าสีวายแดงได้เย็บสีเหลียงทองนะครับแบบ vip นะครับเน,เนี่ยอย่างนี้ครับหลังจากรด้ง,งานเราทําเสร็จออกมาก็จะเป็นสวมทับตรงรุ่นคือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับกระเป๋าก็สองข้างนะครับหนังหนาหนึ่งมิลประกบฟองน้ำห้ามิลด้านล่างนี่ผ้าทีคอร์ดนะครับเพราะเราต้องรับประกันความคงทนในการใช้งานนะครับด้านหลังนี่ไม่ใช่ว่าให้จับยัดอย่างเดียวแยกส่วนใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับส่วนตรงนี้ก็ยังเป็นแยกเป็นสองส่วนเนี่ยนะครับนี่นะฮะเราทำตรงรุ่นสบายใจได้นะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายให้อีกดูอีกฝั่งหนึ่งนี่คือส่วนหลังนะครับผมหมอน3ใบนี่แยกส่วนนะครับในอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังฝั่งนี้นะครับมาพร้อมกับปูพื้น5 d 6D แล้วแต่เรียกนะครับอันนี้สวยงามตัวหนา13มมิลน,นะครับแล้วก็มาดูด้านคนขับนี่ครับด้านคนขับฮะหนังดีเบาะดีนะครับได้ที่เย็บดีคุณภาพก็อยู่ได้กันหลายปีนะครับนี่ อย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับถ่ายให้ดูชัดๆด้านข้างก็ทํากระเป๋าใส่โทรศัพท์ด้วยนี่นะฮะปูพื้นตัวนี้พลาสติกนะครับนี่นะครับเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับด้านข้างอย่างนี้นะฮะชอบสีไหนมาที่ร้านมาเลือกสีนี่ก็รอรับมันได้เลยหรือโทรมาคุยก่อนได้นะครับที่091-709-9960ทาง Facebook ทาง l ล n e นะครับก็ c a r b ไบท์โปรดักนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ